สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพิชาเลอพีครับ ผมตองตองนะครับ อาจารย์ตองคามา tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ การทำนายนี้นะครับ จะพูดทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ ความรักนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามา เพิ่งมาชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็การทำนายนี้เน้นย้ำเสมอนะครับ ว่าไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงกับคุณบ้าง ไม่ตรงกับคนบ้างนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง รับฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่มันดี สิ่งไหนที่คุณรู้สึกดีเป็น energy บวก รับไปนะครับ อันนี้ก็คือยินดีกับตัวท่านด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ฟังดูหดหู่จังเลย อันนี้ให้ฟังแล้วเป็นเครื่องเตือนใจให้ระมัดระวังไว้นะครับ อย่าคิดอย่าไปเครียด คิดซะว่าผมเนี่ยเล่านิทานหรือว่าเอ่อฟังก่อนนอนไปขำๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ไม่ว่าท่านใดที่ลัคนาสถิตอยู่ในราศีใดก็ตามนะครับ ฟังได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ลองไปฟังในเลยนะครับ ในส่วนของการทำนายดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับ จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใดที่เกิดในช่วงเรนจ์นี้นะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดครับ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะฮะ คิดทำสิ่งใดมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า มีนเป็นยังไงบ้าง มีนาคม ใบแรก Princess of Cups นะฮะ หรือ Page of Cups นะครับ The Hermit ครับ Prince of Cups Knight of Cups นั่นเอง Ten of Pentacles การเงินดีนะ Four of Wands Justice Five of Wands อ่า Three of Swords นะครับ อ่ะ มา แหมจะบอกว่าดีซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าหงุดหงิดใจไม่สบายใจกับเรื่องการเงิน อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอ่อ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วง เอ่อ เดือนมีนาคมนะฮะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนลัคนาราศีพฤษภนะครับ กันมังกรนะครับ แต่จะเน้นไปที่คนลัคนาราศีกันเป็นหลักนะฮะ แล้วก็อาจจะได้เกี่ยวข้องกับ คนธาตุลมนะครับ โดยเฉพาะคนธาตุ ลัคนาราศีตุลนะครับ เมถุนตุลกุมนะฮะ แต่ว่าจะเน้นไปที่คนลัคนาราศีตุลนะครับ กันกับตุลเนี่ยช่วงนี้จะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณในเดือนมีนาคมค่อนข้างมาก ในส่วนของเดือนเอ่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ การเงินของคุณค่อนข้างที่จะหวือหวาอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่อาจจะได้รับเงินก้อน หรือว่าเสี่ยงโชคได้ลาภนะครับ แต่อาจจะเขาเรียกว่าคุณอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่ไม่เท่าที่คุณคาดหวัง แต่พึงระลึกไว้เถอะ ช่วงนี้ถ้าได้เงินก้อนก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีสำหรับตัวคุณแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องยินดีในส่วนของเรื่องการเงินกับตัวคุณเกิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของเรื่องการงานเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับโอกาสนะครับของคุณ และตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเสนอริเริ่มในส่วนของเรื่องการงานของคุณนะครับ ให้มันหวือหวาฟู่ฟ้านะครับ ให้มันดี ไม่ว่าจินตนาการของคุณท่านใดที่ทำงานในส่วนของพวกงานครีเอทีฟ งานใช้ความคิด งานใช้อารมณ์ศิลปินในช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ใครที่ทำงานที่แบบยิ่งทำงานที่บ้านเนี่ยจะยิ่งทำได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของเรื่องการงานของคุณก็ได้นะครับ เอาใจช่วยนะฮะในส่วนของเรื่องการงานช่วงนี้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ว่าปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ติดขัดอยู่ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันกำลังชะงักอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย ช่วงนี้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำดีๆสำหรับตัวคุณนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องเป็นหัวหน้างานก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคนที่ อยู่ทำงานกับตรงตรงนี้มานานแล้วนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ลัคนาราศีกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนลัคนาธาตุดินนะครับพฤษภกันมังกรเนี่ย คนเหล่านี้จะช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าบางทีคนคนนี้เขาอาจจะสอนมาด้วย คำพูดที่ค่อนข้างจะตรงๆนะครับ ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า ดูโหดจัง หรือว่าเป็นทัศนคติที่ฟังดูแล้ว มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกจึกบ้างในบางครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังไว้บ้างเถอะ นะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเครียดหรือว่ากังวลใจเนี่ย ให้เลือกแต่ในส่วนดี ลองฟังพินิจพิเคราะห์ในส่วนดีที่เขาแนะนำคุณเนี่ย เอามาปรับตัว มาปรับปรุงนะครับ คุณจะได้รับ energy ดีๆบางอย่างตรงนี้มาละกัน ผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอิ่ม เรามาระวังในส่วนของเรื่องการพูดคุยกันเสนองานหรือว่าการพูดคุยงานกับในวง coworker คุณ colleague คุณให้ดีๆนะครับ คนที่ทำงานร่วมกับคุณในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวคุณเองอาจจะ ทำงานช้ากว่ากำหนด หรือว่าเขาเองที่ทำงานช้ากว่ากำหนด หรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสลับกันได้นะครับ อาจจะต้อง ระมัดระวังเรื่องการพูดจาให้ดีๆนะครับ ระวังเรื่องการพูดคุยตรงนี้ให้ดีๆนะครับ แน่นอนว่าทำงานกับคนหมู่มาก มันก็ มันร้อยพ่อพันแม่นะ มันไม่มีใครที่ถูกจริตกับเราไปหมดทุกคนหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจไว้เถอะว่า นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวก็หาย ปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ฟัง ความคิดเห็นคนรอบด้านไว้บ้างนะครับ แนะนำไว้ เอ่อ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีจ็อบเสริมนะครับ หรือว่า ได้งาน แถวบริเวณใกล้ๆพื้นที่บ้านคุณที่คุณอาศัยอยู่นั่นแหละนะครับ อาจจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องการงานของคุณนะครับ ถือว่าค่อนข้างโชคดีทีเดียวนะครับ เงินอาจจะได้เพิ่มเติมมากขึ้นจะด้วยซ้ำนะครับ แต่ต้องต่อรองนิดนึงนะ ต้องต่อรองนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เรื่องงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้มีอะไรแย่ๆ แต่ตัวคุณเองอาจจะต้องแอคทีฟมากขึ้น ขยันมากขึ้น อย่าทำอะไรเฉยๆ อย่าทำอะไรตามอารมณ์ โดยเฉพาะใครที่แบบเหมือน พูดว่า เรามีอารมณ์ทำงานก่อน เราให้ลงไปทำอะไรประมาณนี้ อาจจะโดนตำหนิติติงได้นะครับ ต่อมานะครับ ไปในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินเนี่ยช่วงนี้อาจจะหมดไปในส่วนของเรื่องการที่ ซ่อมแซมบ้านนะครับ ซ่อมแซมรถ นะครับ หรือว่าดูแลบำรุงรถที่คุณใช้อยู่นะครับ อาจจะ อยู่ในไซเคิลที่มัน ต้องเปลี่ยน นะครับ อาจจะต้องใช้ budget เงินที่มันพอสมควรนะครับสำหรับตัวคุณนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมเงินไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่มี plan ที่จะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้สมใจนะครับ แต่จะมีคนเข้ามาขัด นะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่เข้ามาขัด ก็ ให้ ดูหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นรถ อย่าใช้เหมือนหลงคารมกับเซลล์ หรือว่าการตัดสินใจแบบปุบปับ เหมือนก้าวขาเข้าไปแล้วแบบหลงคารมเสียตังจองเลยอะไรประมาณนี้ บางทีคุณอาจจะก้าวไปอีกที่หนึ่ง คุณอาจจะได้เจอโปรโมชั่นที่มัน เออให้คุณมากกว่า คุณเดินทางสะดวกมากกว่า หรือว่ามีของแถมอะไรที่มันมากกว่า เพราะฉะนั้นอย่ารีบด่วนตัดสินใจตรงนี้มากจนเกินไปนะครับ อันนี้แนะนำไว้เลยนะฮะ เออ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีเอ่อมีนในช่วงนี้นะครับ มา โอเค มีเลขนะครับ เลขเอ่อขอโทษที เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้า เด่นที่เลขเก้า กับเลขหนึ่ง เด่นที่เลขเก้ากับเลขหนึ่ง ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ เผื่อจะ ได้โชคได้ลาภในช่วงนี้นะครับอ่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพมาดีกว่านะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศี มีน ช่วงนี้มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะกินดื่มมากขึ้น enjoy การกินมากขึ้นนะครับ อาจจะบางท่านอาจจะ work from home แล้วก็แบบเออกินนู่นกินนี่มากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องอาหารการกินของคุณหน่อยนะฮะ แล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนช่วงนี้อาจจะเป็นร้อนในง่ายขึ้นนะครับ ต้องระวังไว้หน่อยก็จะดี แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องหวัด แล้วก็โรคเกี่ยวกับทางปอดนะครับ แหมพอพูดอย่างนี้น่ากลัวทีเดียวนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังโควิดนะครับ ในช่วงนี้ให้มากๆนะครับ จะทำอะไรในช่วงนี้ก็ดูแลเนื้อ ดูแลตัวเองไว้ให้ดีๆนะครับ อืม อุบัติเหตุไม่มีนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สบายใจได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ประมาทเลินเล่อนะครับ ระมัดระวังตัวเองบ้างในบางมุมก็ดีนะฮะ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสด มีคนที่อายุน้อยกว่ากำลังจะเข้ามา หน้าตาค่อนข้างดีทีเดียว ค่อนข้างที่จะชอบ ไม่คุณกับเขา ต่างคนต่างชอบกัน คนคนนี้อาจจะความคิดเกินตัว คืออาจจะดูแก่กว่าอายุเขา หรือลักษณะนิสัย อาจจะเป็นคนที่ความคิดเกินตัวเขานะครับ การพูดกันจาบางทีการคุยกันเนี่ย มันเลยทำให้ความรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าเหมือนคุยกับเพื่อน คุยแล้วรู้สึกว่าสบายใจ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ สามารถสานต่อกันได้ระยะยาว แต่ว่าบางทีคุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดกับเขาบ้างในบางมุม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยการปรับอะไรบางอย่างนะครับ แต่ว่าพูดคุยกันได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะหัวไวและหัวอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคุยคุยกันดูนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เป็นคนโสดแบบมีคนคุยนะครับ คนโสดที่มีคนคุยเนี่ย ผมมองว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะ แล้วก็คนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีการซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อของ อ่า ขอโทษที ซื้อของขวัญอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดการจา อาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องอารมณ์ การพูดจา การคุยกันบางอย่าง อาจจะทัศนคติอะไรบางอย่างกันไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ ต้องระวังเรื่องคำพูดหน่อยละกัน ต่อมาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้คนรักของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่อง จิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับ อาจจะเกิดการหงุดหงิดกันเกิดขึ้นได้ นะครับ แล้วก็ พยายามนะครับ คุยถึงปัญหา ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเผชิญกันอยู่ เพราะว่าแลดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะเครียดกังวลใจในส่วนของเรื่องการงานของเขาอยู่พอสมควร แต่เขา มีบางอย่างที่ เขาไม่ได้เปิด ไม่ได้บอกคุณไปหมดซะทีเดียว มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกเครียดกังวลใจเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพยายามคุยกัน เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเวลามีความรักของกันแล้วนะในบางมุมนะ คุณคุยกันได้เหมือนเพื่อนนะ ถ้าคุณยิ่งคุยกันเหมือนเพื่อน มันจะยิ่งทำให้ความรักของคุณเนี่ยอยู่กันได้ยืนยาว แต่ว่าถ้าคุยกันแบบเหมือนคนรักกันมากๆในบางมุมน่ะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์กันมันสานกันไม่ได้ยืดยาวนักสักเท่าไหร่นะครับ ต่อกันที่คนที่เลิกรากับคนรักไปแล้ว แล้วยังรอในส่วนของเรื่องคนรัก จะกลับมาหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงบ้าง ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังหวง ยังรู้สึกห่วงกันอยู่ ยังอยากจะให้เขากลับมา ยังอยากที่จะ เอ่อ ยังเข้าไปส่อง ยังเข้า ยังมีความรู้สึกหวั่นไหว กับเรื่องความรัก ตรงนี้อยู่นะครับ เอ่อ ผมมองว่า คนคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวคุณสักเท่าไหร่ บางทีเขาอาจจะ มาเยี่ยมเยี่ยมมองมอง มาขับรถผ่านหน้าบ้านคุณ มามองคุณให้ชื่นใจ พักหนึ่ง แล้วเขาก็กลับไป ประมาณนี้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ถ้าคุณอยากจะเจอเขา อยากจะอะไรเงี้ย บางทีนะ คุณอาจจะมีโอกาสแจ็คพอตแบบเดินออกมาแล้วแบบคุณเห็นรถเขาผ่านหน้าบ้านพอดีก็ได้ นะครับ เอ่อ มันมีโอกาสที่จะได้ ได้คุยกัน แต่ผมไม่มองว่า ไม่น่าจะเป็นการสานสัมพันธ์กับคนรักเก่า ที่แบบว่ากลับมาคบคืนดีกัน แต่มันอาจจะกลับมาแล้วเหมือนกลับมาเป็นเพื่อนกัน หรือมาคุยกันเพื่อสะสางปัญหาอะไรบางอย่าง ได้แค่นั้นเองนะครับ เอ่อ ในส่วนของเรื่องคำแนะนำเนี่ย ช่วงเนี้ยเรื่องความรักของคุณนะ หนึ่งเลยนะ พยายาม ระมัดระวังเรื่องคำพูด พยายามใช้วาจาของคุณให้มันเป็นเสน่ห์ให้ดีๆ จะพูดจะจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะครับ ทำอะไรแล้ว ให้มัน nice ที่สุด พูดจาให้ดูคนอื่นแล้วเขาเข้าใจคุณมากที่สุด จะทำให้คนอื่นเขาเอ็นดูตัวคุณ ระมัดระวังเรื่องคำพูดนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงต่อจากนี้นะครับ แล้วตัวคุณเองจะค่อยๆสบายขึ้น ผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ อืม เอาใจช่วยละกันนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะ สวดมนต์นะครับ ไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตา แล้วก็เอ่อทำสมาธิ หาโอกาสลองไปไหว้พระปู่ฤาษีดูนะครับ พ่อปู่ฤาษีชื่อว่าโกกก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าสวดมนต์แล้วเนี่ยลองสวดบท ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือว่าสวด บทชินบัญชรนะครับ ก็จะดีเช่นเดียวกัน ถือว่าเสริมดวงกับตัวคุณ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้ดีๆ ในช่วงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ตรงใหญ่เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ